แม่เมาะเหมาะที่จะมาพักผ่อน นอกจากมีเหมืองให้ดู คุณจะรู้ว่าคุณได้ใช้ไฟฟ้าทางเหนือเนี่ยคุณมาเที่ยวเหนือที่ไรได้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจากเหมืองแม่เมาะแล้วก็สะอาดปลอดภัยมาก วิธีการจัดการอากาศน้ำให้สะอาดยังไงแล้วก็ ชุมชนมาตรวจสอบได้ด้วยนะสำคัญ ที่ท่องเที่ยวเยอะมากไหนจะดูเหมืองไหนจะดูนี่เลยวัวตอง ห้าร้อยไร่ โอ้โห จะเรียกว่าสวยกว่าต้นฉบับที่แม่ฮ่องสอนเลยก็เกรงใจคนแม่ฮ่องสอนแต่ที่นี้เด็กจากแม่ฮ่องสอนมาเที่ยวนี่ฮะเด็กปายฮะเด็กจากอำเภอปาย มาเที่ยวที่นี่ไปมาเที่ยวเยอะในช่วงนี้หน้าหนาว คุณต้องมาเลยฮะสวยงามแล้วก็ เนี่ยเดินถ่าย เรียกอะไรอยู่ด้วยกันได้ ก็เหมือนกับ เหมือง เพื่อผลิตไฟฟ้า ความเจริญก้าวหน้ากับสิ่งแวดล้อม สามารถไปด้วยกันได้ฮะ คนบอกเอ๊ะ ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้ฮะฉะนั้น ทุกท่านนะอาจจะฟังเสียงเหนื่อยหน่อย พอเดินขึ้นมาประมาณโห เกือบ ห้าสิบองศาสี่สิบห้าองศา นี่เอาไม่ได้ธงเนาะอันนี้ร่ม ตุงมันก็ต้องเป็นธง
ครับ
นะก็ โอ้เดินไปเหนื่อยไปมันก็เหนื่อยนะ
ครับ
ก็สวยงามมากๆฮะตอนนี้ เริ่มเย็นละอากาศมาเที่ยว เหมืองแม่เมาะลำปางกันสวยงาม ธรรมชาติสดใสอากาศดีบริสุทธิ์อย่างมากเชิญคนไทยทุกคนทั่วประเทศมา เที่ยวเมืองแม่เมาะ ลำปางสวยงามไม่ต้องเหนื่อยเหมือนอาตมา หรือพี่น้อยที่กำลังถ่ายอยู่นะฮะ สามารถขับรถขึ้นมาได้เลย มีทางให้แล้วคุณอยากจะจอดมุมไหนเอออย่างนี้ฉลาดกว่า <laughs> คุณอยากจะจอดมุมไหนถ่ายรูป ก็
ได้เลย
ถ่ายได้เลยสวยงามของจริงที่เหมืองแม่เมาะลำปางนะฮะ สวยงามมากแล้วก็ จริงๆ ก็ก็ไม่แนะนำให้เดินลุยนะฮะแต่ว่าเราเหมือนรีวิวให้ดูเรา <laughs> ก็เลยเดินให้ดูว่าสะอาด ปลอดภัยเอองูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่มีนะฮะ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆฮะที่เหมืองแม่เมาะลำปางสุดยอดอาสปอง confirm เจริญพร รถเราอยู่ไหนฮะเนี่ย